สวัสดีครับผมพิเชษสมบัติครับผู้จัดการฝ่ายขายจาก Toyota นครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำรถอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าใช้แล้วก็แนวทางการตกแต่งเนี่ยเป็นสปอร์ตนะครับผมอ่าเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นรถรุ่นไหนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมจะเป็น รุ่น REVO นะครับผม สี่ประตู Zedition ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เกียร์ธรรมดาหก speed นะครับคันที่ลูกค้า แต่งนี้นะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ Silver Metallic นะครับผมก็คือเป็น ตัวที่เป็น wide body นะครับสำหรับตัวสเปคมาตรฐานของรุ่นนี้นะครับผมก็คือ ตัวถังนะครับจะเป็น wide body แล้วครับก็คือมีโป่งจากโรงงานแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวอาจจะอยู่ที่กระจกมองข้างแล้วนะครับผมแล้วก็ตัว กระจังหน้านะครับผมจะเป็นโครเมียมนะครับผมแล้วก็ในตัวในกระจังก็จะเป็นสีดำนะครับผม สำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวตกแต่งพิเศษนะครับคือลูกค้าซื้อรุ่น Entry นะครับผมแต่ว่าได้การตกแต่งเหมือนรุ่น Mid เลยนะครับผมเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Entry ปกติจะเป็นไฟ ธรรมดานะครับผม ฮาโลเจนธรรมดาแต่รุ่นนี้นะครับคันนี้ ได้ติดตั้งเป็นพิเศษนะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็พร้อมไฟ Daytime Running Lamp นะครับผมตัวนี้ ก็คือ ให้ช่วยให้แสงสว่างในการขับขี่เวลาค่ำคืนนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความเป็นสปอร์ตให้กับรถนะครับดุดันนะครับ แล้วก็ สอดรับกับชุดแต่งนะครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่าชุดแต่งนะครับผมจะเป็นชุดแต่งฟอร์มูล่านะครับผมของ Forte Motor นะครับ Forteza ครับที่เรียกว่าเป็น แซด เอ็กซ์ นะครับผม ดีไซน์นะครับผม ตัวสเกิร์ตด้านข้างด้านหน้านะครับผมก็คือจะเป็นสี สีเดียวกับตัวรถตัดดำแล้วก็เดินมีสติกเกอร์สีแดงครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับผม แล้วก็สอดรับกับไอตัวไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกที่ติดให้นะครับ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตัวนี้ครับผมให้แสงสว่างสบายตาแล้วก็เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับผมอ่าเรามาดูรอบคันกันต่อเลยนะครับผมตรงนี้ครับอ่าสำหรับรอบคันนะครับอ่าเดินด้านข้างเลยนะครับผม ด้านข้างนะครับก็จะมี ตัว ถ้ามากับชุดแต่งเขาก็คือจะเป็นตัวสติกเกอร์ แซด เอ็กซ์ นะครับผมเพิ่มดีไซน์เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ ตัวสเกิร์ตข้างนะครับผมสเกิร์ตข้างอ่าเรามาดูสเกิร์ตข้างครับออกแบบได้โฉบเฉี่ยวนะครับเข้ากับตัวด้านข้างของรถนะครับผม ตรงนี้นะครับ เห็นได้ว่าการตกแต่งนี้จะออกแนวสปอร์ตนะครับผมแล้วก็ คันนี้นะครับผมก็ได้มีการติดตั้งครับล้อแม็กซิ่งนะครับเป็นขอบสิบแปดนะครับ พร้อมยางนะครับ ครับพร้อมยางเรามาดูกันเลยนะครับยางก็จะเป็นสอง สองโทษทีนะครับสองห้าห้าห้าสิบขอบสิบแปดนะครับตรงนี้นะครับ เป็นแม็กหน้า เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า นะครับอ่าก็คือพอดีกับโป่งล้อเลยนะครับตรงนี้ให้ความสปอร์ตแต่สำหรับล้อแม็กนะครับก็คือลูกค้า ล้อแม็กแล้วก็ซีรีส์ยางเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาแบบไหนครับลายไหนคืออ่าแจ้งมาได้เลยครับก็คือเราแต่งได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับผมอ่าเรามาดูกันต่อนะครับผม นะครับส่วนอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ตัวแผงบังแดดบังแดดข้างนะครับจะเป็นของแท้ Toyota นะครับผมครับผมแล้วก็ตัวกรอบรองก็จะเป็นอของแท้ Toyota นะครับติดตั้งครับคืออายุการใช้งานเนี่ย ถ้าเป็นของแท้ Toyota นะครับจะมีอายุการใช้งานที่นานกว่าของที่เป็นซัพพลายเออร์ข้างนอกนะครับเรา ติดตั้งอุปกรณ์ให้ลูกค้าได้อย่าง เรียกว่าคัด แต่ของที่มีคุณภาพให้นะครับผม ตรงนี้ครับมาเดินด้านหลังกันต่อครับกระบะ liner นะครับผมติดตั้งให้พร้อมเสร็จสรรพนะครับผมแล้วก็ชุดสเกิร์ตด้านข้างนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับดีไซน์เข้ากับตัวรถนะครับเพิ่มความสปอร์ตดุดันมากขึ้นนะครับผมนะครับแล้วก็มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะครับปลอดภัยเวลาถอยนะครับตรงนี้ เวลามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังที่มองไม่เห็นก็มีความปลอดภัยนะครับผมตรงนี้ซึ่ง จากที่เราดู ภายนอกรถเราจะเห็นนะว่าอุปกรณ์ตกแต่งครับติดอย่างมีคุณภาพแล้วก็ ให้ความสำคัญกับ เรียกว่าความประณีตนะครับผมตรงนี้ซึ่งปกติชุดตกแต่งนะครับพวกสเกิร์ต รอบคันเนี่ย จะรับประกันแค่หนึ่งปีนะครับแต่ คันนี้นะครับแบบนี้ของ Forteza เนี่ยนะครับชุดแต่ง Formula แซด เอ็กซ์ เนี่ยจะรับประกันให้นะครับ สูงสุดนะครับสามปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับซึ่ง แสดงถึงคุณภาพนะครับถ้า คุณภาพไม่ถึงหรือว่างานไม่ดีก็ไม่มีกล้าไม่กล้ารับประกันแบบนี้นะครับซึ่งการเคลมครับเกิดว่ามีชิ้นส่วนที่ต้องการเคลมในอนาคตอย่างเงี้ยครับก็คือสามารถเข้าเคลมได้ที่ศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศนะครับก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าเคลมได้ที่ศูนย์บริการ Toyota เลยนะครับเราก็มีทาง ฟอร์เทซ่าก็คือสามารถดูแลลูกค้าได้นะครับไม่ว่าจะใช้รถในเขตกรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดเนี่ยสบายใจได้นะครับเพราะว่า บางทีชุดแต่งบางแบรนด์เนี่ยนะครับก็คืออาจจะ ออกรถที่กรุงเทพอย่างเงี้ยอาจจะเคลมได้แค่เฉพาะกรุงเทพนะเวลาลูกค้าไปใช้ต่างจังหวัดไม่สะดวกแต่อันเนี้ยก็คือเราเลือกชุดแต่งที่สามารถ เวลามีปัญหาเรื่องเคลมเนี่ยเราสามารถ ให้ลูกค้าเนี่ยเคลมได้พูดง่ายๆได้ที่ต่างจังหวัดได้เลยครับไม่ต้องห่วงเรื่องการบริการครับก็คือดูแลได้อย่างเต็มที่นะครับ นะครับตรงนี้นะครับเรามาพูดถึงสเปคเบื้องต้นของรถกัน ด้วยนะครับเพื่อ สร้างความมั่นใจกับลูกค้าที่จะตัดสินใจซื้อนะครับสำหรับ REVO ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับทบทวนกันอีกนิดนึงนะครับก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผมจะเป็นตัวปรับปรุงใหม่นะครับเป็นหัวฉีด ไอ เอ อาร์ ที นะครับ ไอ อาร์ ก็คือจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ คือจุดเด่นของ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับคือจะมีแรงม้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับแรงบิดสูงสุดที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะครับให้การประหยัดน้ำมันนะครับสูงสุด สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมก็คือทำงานร่วมกับหัวฉีดนะครับซึ่งหัวฉีดเนี่ย จะมีกล่องควบคุมนะครับแยกแต่ละหัวฉีดเลยนะครับซึ่งจะทำให้การควบคุมการฉีดจ่ายน้ำมันได้ละเอียดมากขึ้นนะครับส่งผลทำให้ มี การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างมีคุณค่านะครับลดมลพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับซึ่งทาง Toyota ก็พัฒนารถให้ เรียกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับตรงนี้ครับ สำหรับ แคมเปญนะครับลูกค้าสงสัยว่า ออกรถแบบนี้ ใช้เงินเท่าไหร่ถึงได้แบบนี้สำหรับแบบนี้นะครับ คือลูกค้าเนี่ยออกรถเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับผมก็สามารถเป็นเจ้าของรถ ตกแต่งแบบสปอร์ตซิ่งแบบนี้ได้เลยนะครับเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับ เงื่อนไขง่ายๆครับคือลูกค้านะครับ ทำงานพนักงานประจำอายุงานเกินสองปีนะครับหรือว่าครอบครองรถ ยี่ห้ออื่นหรือว่า Toyota นะครับเกินสองปีก็สามารถใช้สิทธิ์ ซื้อแบบนี้โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยครับซึ่งสังเกตได้ว่าความคุ้มค่าเนี่ย กับการออกรถออกรถจากโชว์รูมแต่งเต็มครับพร้อมการรับประกันคุณภาพหลังการขายนะครับก็คือมีที่ Toyota นครธนสาขาเทพารักษ์นะครับก็คือเราสามารถบริการลูกค้านะครับไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดนะครับเรื่องการเซ็นไฟแนนซ์หรือการออกรถนะครับเราบริการให้ถึงที่นะครับตรงนี้ซึ่ง ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางมารับรถนะครับเราบริการจัดส่งถึงที่นะครับมีรถสไลด์ส่งถึงที่เลยครับตรงนี้ นะครับอ่า ถ้าลูกค้ามีความสงสัยเรื่องแคมเปญนะครับโทรมาได้เลยนะครับผมพิเชษสมบัติเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม สี่ สี่ แปด สอง เจ็ด นะครับผู้จัดการฝ่ายขาย Toyota นครธนสาขาเทพารักษ์นะครับยินดีบริการทุกคนนะครับโทรมาได้ตลอดเลยนะครับ สำหรับการรีวิววันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ